4 เคล็ดลับฟิตหุ่นสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็ว ปฏิเสธไม่ได้ว่าการมีรูปร่างที่ดี กล้ามเนื้อที่ฟิตเฟิร์ม ย่อมทำให้ความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายได้ลงความเห็นไว้ว่าการที่จะมีรูปร่างที่ดีนั้น มีเคล็ดลับอยู่ทั้งสิ้น 4 ข้อ ข้อแรก ต้องมีวินัยและจริงจังกับการออกกำลังกาย และฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ โดยใน 1 สัปดาห์ ควรออกกำลังกายในแบบเวทเทรนนิ่งหรือแบบมีแรงต้านให้ได้อย่างน้อย 3-5 วัน ข้อที่ 2 ต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะการนอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน จะช่วยให้กล้ามเนื้อมีการซ่อมแซมและฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 3 ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทั้ง 5 หมู่ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันดี วิตามิน และเกลือแร่ที่จำเป็น และข้อสุดท้ายที่เป็นเคล็ดลับของการสร้างกล้ามเนื้อก็คือ การรับประทานโปรตีนให้เพียงพอ เพราะโปรตีนคือวัตถุดิบที่จะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้โดยตรง และเคล็ดลับสำหรับคนที่ออกกำลังกายที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ แนะนำให้รับประทานโปรตีนให้ได้อย่างน้อย 1.5 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ซึ่งการเสริมสารอาหารประเภทโปรตีนในรูปแบบของเวย์โปรตีน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวก และทำให้เราได้โปรตีนที่เพียงพอในแต่ละวัน เพื่อให้ร่างกายได้นำไปสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่ ด้วยความห่วงใยจาก
Mega We care.